สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็จะชวน เอฟ ซี มาทำแชมพูใช้เองนะคะ แชมพูจากธรรมชาติปลอดสารเคมีด้วยนะคะสำหรับมะกรูดนั้นก็มีประโยชน์มากมายอ่ายังช่วยในเรื่องการชำระล้างสิ่งสกปรกจากเส้นผมของเราได้ แล้วยังทำให้ผมของเรานั้นดกดำเงางามแล้วก็ลื่นนุ่มด้วยนะคะ หลังจากที่เราสระผมนะคะ แล้วก็ยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่เราจะซื้อแชมพูด้วย ปราศจากสารพิษด้วยนะคะ แล้วยังทำเองได้ ทำให้มีงานทำนะคะในแต่ละวัน ซื้อมา ยี่สิบ บาทก็สามารถทำได้เยอะเหมือนกันนะคะ มีเพียงแค่ดอกอัญชันกับมะกรูดก็สามารถทำแชมพูได้แล้ว หรือว่าใครอยากจะเพิ่มเติมอย่างเช่นขิงก็สามารถเอามาผสมใส่ได้นะคะ ทรายไม่ได้ไปตลาดก็เลยไม่ได้ใส่ขิงนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเส้นผมเช่นกัน แต่มีแค่สองอย่างก็สามารถทำได้ มะกรูดนั้นก็มีประโยชน์ต่อเส้นผมมากมายเลยนะคะ ใช้แล้วก็จะทำให้เส้นผมนั้นดกดำเงางามแล้วก็ยังชะลอการที่มีผมหงอกก่อนวัยได้ด้วยนะคะ ใช้บ่อยๆก็จะทำให้เส้นผมแข็งแรงของจากธรรมชาติดีอยู่แล้วนะคะสำหรับดอกอัญชันก็มีประโยชน์เช่นกัน สมัยโบราณนั้นจะชอบเอามาใช้สำหรับเด็กที่คิ้วจะบางแล้วก็เส้นผมจะบางก็สามารถใช้ดอกอัญชันขยำกับน้ำแล้วก็ทาหนังศีรษะหรือว่าคิ้ว จะทำให้คิ้วแล้วก็ผมของเรานั้นได้ดกดำนะคะ เป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากค่ะ ล้างมะกรูดให้สะอาดแล้วก็ดอกอัญชันนะคะ แล้วก็หั่นมะกรูดให้เป็นแว่นๆ หลังจากนั้นก็เอามาต้มกับดอกอัญชัน หรือว่าใครจะมีขิงก็สามารถหั่นขิงแล้วก็ต้มรวมกันก็ได้นะคะ ตอนนี้ทรายก็ต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควร หลังจากนั้นเราก็เอามากรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ ตอนนี้ก็กรองเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แชมพูมะกรูดผสมดอกอัญชันนะคะ ก็หาขวดมาใส่นะคะ ไว้ในอุณหภูมิที่ปกตินะคะ สามารถเอาไปสระผมได้เลย หรือว่าจะให้ดีนั้นก็สามารถใช้กับเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำแชมพูของเราแล้วก็สระผมนะคะ จะ ใส่แล้วก็จะทำให้เกิดฟองนะคะ เราก็สามารถใส่ได้ค่ะ เพราะว่าแชมพูของเรานั้นเป็นกรดใส่เบกกิ้งโซดาก็จะทำให้เกิดฟอง และก็จะทำให้ผมนุ่มด้วย ก็ลองทำดูนะคะ ตอนนี้สายก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากธรรมชาติไร้สารเคมีด้วย ทำเองใช้เองแล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ